สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาย้ายกุหลาบหินทั้งกระถางกัน แบบนี้ เด้เด้เด้นี่จะย้ายปลูกเลยนะ ย้ายกระถางแบบดินเก่าเขายังคงสภาพโอเคอยู่ อันเห็นนะ <laughs> คัน นี่ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ที่ใครๆเห็นที่เอาถ่ายลง เห็นไหมเนี่ย ตึ๊ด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  จะเป็นแบบนี้ ก็คือวันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นกระถางไซส์นี้ ไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่ากระถางเก่าหน่อย แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เยอะนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบย้ายมาอยู่ในกระถางนี้ แต่เวลาเราย้ายเนี่ย พี่อุ๋มเคยลงไปแล้วรอบนึงเนาะ วันนี้จะย้ายก็เลย ทำไมท้อปก ก็จะแบบ เดี๋ยวอีกนิดนึงค่ะ เช็ดก่อน เดี๋ยวก่อน ก็จะ คือตัวนี้ได้ยินชัดนะคะ ไม่ ถ้าใครได้ยินชัดก็ ได้ยินไหม ได้ยินใช่ไหมคะ คือไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า พอดีลิงก์กับตัวบลูทูธ ถ้าได้ยิน บอกหน่อยนิดนึงว่าได้ยินนะ เพราะว่ากลัวจะไม่ได้ยินกันไม่แน่ใจอะค่ะ ก็ วันนี้เราจะมาง่ายๆคือ อุ๋มมี Haworthia กับกุหลาบหินใช่ไหมคะ Haworthia กับกุหลาบหินของอุ๋มเนี่ย ที่อุ๋มชอบเนี่ยก็จะมีอยู่2อย่าง ก็จะเป็นไม้อวบน้ำตระกูลนี้ ซัสซูเลนต์ตัวนี้ ตัวเนี้ยมันเปลี่ยนดินไปประมาณ6เดือน 6 เดือนได้แล้ว ซึ่งสภาพดินเขาก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าเราอยากจะเพิ่มขนาดของกระถางให้มันใหญ่ขึ้น ก็เลยใช้ขนาดกระถางใหม่ แล้วพอดีมันมีกระถางเหลืออยู่ ก็เลยจะเอามาปลูกไม้ อันดับแรกก็คือว่าใช้หินภูเขาไฟรองก่อน ถ้าบางคนไม่มีหินภูเขาไฟรองก้นกระถางใช่ไหมคะ เราก็ใช้ตัวนี่ตัวนี้ใช้ตัวหินภูเขาไฟตัวนี้รองก้นกระถางตัวนี้เนาะ เห็นไหมเนาะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย แบบนี้ ก็จะลองอยู่ประมาณ ใส่หินภูเขาไฟก็จะลองอยู่ประมาณขนาดนี้ ตัวนี้นะคะ จะลองอยู่ประมาณขนาดนี้ ก็ประมาณสัก2เซนประมาณนี้ ใส่ขนาดนี้ จะสังเกตว่า หินภูเขาไฟที่รอง มันจะชื้น เพราะอุ๋มใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไป ถ้าเราปลูกไม้ในช่วงเนี้ย ช่วงเวลาเนี้ย ก็คือเราจะไม่รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ เพราะเราอยู่เมืองไทยเราก็จะอีกแบบนึง แต่วันนี้อากาศดีก็เลยจะใส่น้ำเข้าไป พอใส่น้ำเข้าไปมาดูที่ ดินปลูก ดินปลูกจะเป็นตัวนี้ ดินปลูกก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณดินปลูกตัวนี้ สูตรเป็นสูตรของที่สวน มีดินแบ่งขาย มีดินขายนะคะ ก็คือผมจะบอกแค่วัสดุที่ใช้เฉยๆ ก็จะมีพีทมอส ในดินตัวนี้ก็จะมี ประกอบไปด้วยพีทมอส เพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์ที่เป็น หินภูเขา เพอร์ไลท์ที่เป็นสีขาวๆ เพอร์ไลท์ แล้วก็ดินญี่ปุ่นใส่ได้ถ้ามี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็หินภูเขาไฟเบอร์เล็ก เบอร์เล็กคือเบอร์00 อันนี้คือที่ใช้ แล้วก็ พีทมอส พีทมอสนี่จะเป็นตัวหลัก แต่อุ๋มจะไม่ใส่ vermiculite เพราะ vermiculite มันอุ้มน้ำ เราเป็นคนที่ชอบน้ำ รดน้ำบ่อย ก็เลยจะเน้นให้ดิน แต่ว่า succulent ของอุ๋มเนี่ยจะไม่ค่อยดินจะไม่ค่อยโป่ง ถามว่าโป่งไหมก็โป่ง โป่งอยู่ค่ะ ก็โป่งอยู่ ถ้าเป็นคนที่ชอบรดน้ำบ่อยเนาะ ก็เน้นดินโป่งไป จะดีกว่า แต่บางคนถ้าไม่ชอบรดน้ำบ่อยก็ ดูให้ดินมัน ไม่ต้องโป่งมาก เรื่องนี้มันต้องกะกันเอาเอง ต้องทำกันเอาเองถึงจะเก่ง ต้องลองเองถึงจะเก่ง ก็จะมีแค่นี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือปุ๋ยมูลไส้เดือนที่ใช้อยู่ ออสโมโคสไม่ได้ใช้ค่ะตัวนี้ คราวนี้มาที่นี่ มาที่การย้ายทั้งกระถาง ย้ายทั้งกระถางจะเปลี่ยนจาก กระถาง ได้ยินกันได้ใช่ไหมคะ ได้ยินกันชัดไหมคะ บอกนิดนึงก็ได้ <laughs> ใครช่วยบอกให้หน่อย เพราะพอดี ใส่บลูทูธก็เลยอยากรู้ว่าตัวนี้มันชัดไหม ตัวนี้ กระถางตัวนี้จะย้ายแล้วนะ จะไม่รอใครแล้ว เพราะว่าจะไปทำงานตัวอื่น ก็เลยจะไหนๆก็จะทำก็เลยไลฟ์ก็จะมาใส่กระถางนี้ คนที่เข้ามาไม่เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่ทันก็จะเป็นหินภูเขาไฟที่เป็นเบอร์ใหญ่ ตัวนี้จะเป็นหินภูเขาไฟเบอร์01 ถ้าใครไม่มีให้เอา กากมะพร้าวสับ แล้วก็ถ่านก็ได้ค่ะ ที่ใช้ในวัสดุบ้านเราเนาะ แต่ว่ากากมะพร้าวสับที่เคยบอกไปแล้ว มันจะมีลิงก์เข้าไปลิงก์ที่นานาสาระเกี่ยวกับไม้อวบน้ำของอุ๋มนะ มันจะมีบอกว่ากากมะพร้าวต้องทำยังไงก่อนเราจะนำมาใช้ ก็ลองดูในลิงก์ก่อนนะคะ แล้วก็คราวนี้พอเราเอาหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ตัวเนี้ย อุ๋มจะเอาไปล้างน้ำก่อน แล้วก็ตรงนี้มันจะมีความชื้นอยู่แล้วใช่ไหม จากนั้นเรามาใส่ ฉีดน้ำ ในดินปลูกของเรา ให้ดินปลูกมันมีความชื้น ชื้นแต่ไม่แฉะ คำว่าชื้นแต่ไม่แฉะ เราก็ ใส่เข้าไป ให้มันพอมีความชื้นหน่อย แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดแฉะ ให้ดินมันแบบไม่แห้งเกินไปอะ จากนั้นเราก็ เอาดินเนี่ยค่ะใส่ไปหน่อย ที่ตักหาย ช้อนตักไม่มี เคาะๆหน่อยนะคะ พอเราใส่ไปแล้วใช่ไหม จากหินภูเขาไฟอุ๋มจะใส่ประมาณขนาดนี้ ตามด้วยดินปลูกใหม่ตรงนี้อีกหน่อยนึงก่อน จากนั้นเราก็ มาดูที่กระถาง ต้นนี้กัน แบบ เราจะเอาดินออกก่อน อย่างนี้ อันนี้เนาะ เราจะเห็นว่า มันมี ตัวเก่าอยู่ที่เป็นดินเห็นไหม อุ่มจะมีฐานด้วยเห็นไหมคะ ฐานรองเห็นไหม รากมันติดมาที่ฐานเลย เราก็เอาตัวหินภูเขาไฟที่รองก้นกระถาง พวกนี้ออกไปก่อน แต่เราจะเห็นว่า ไม้เราอ่ะ มันมีรากอยู่ มันยังคงมีราก รากสีขาวๆออกมาเต็มเลย คือรากที่ดี รากสีขาวๆออกมาเต็ม อุ่มไม่ได้เอาออกไปหมด เพราะว่าดินปลูกของอุ่มตัวนี้อุ่มรู้ว่ามันยังโอเค สภาพโอเคอยู่ เราก็โอเค เอายังคงสภาพของ รากไว้ให้เยอะที่สุด แต่ว่าถ้าใครได้ ต้นไม้มาใหม่ต้องดูดีๆนะคะ ต้องเริ่มรากกันใหม่นะ ถ้าไม่ใช่ย้ายจากที่ของบ้านเราเองเนาะ ก็พยายามให้มัน เบามือที่สุดในการทำ พอเราทำให้มันเบามือที่สุดมันก็โอเค อยากจะเอาออกจังเลย ดึงเป็น <laughs> ใบมันเป็นใบแห้งๆเงี้ย มันไปเลี้ยงตัวหน่อเยอะ เราก็เลยเอามันออกไปเลย ไม่เสียดายมัน ตัวนี้มีหน่อใหม่ด้วย ไม่ได้ แต่ยังไม่อยากเด็ดมันออก พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเอาตัวตรงหน้ากระถางเนี่ยค่ะออก เห็นไหม มันจะมีตัวพวกหินโรยหน้ากระถางค่ะ เอาออกไปก่อน เดี๋ยวเราโรยใหม่ โรยให้เขาใหม่ เอาของเก่าทิ้งไปเลยค่ะ ตัวนี้ดินเก่าถ้าเราเสียดายเราก็ไปปลูก เอาไปโรยปลูกต้นไม้ค่ะ เอาไปปลูกต้นไม้ใหม่ได้ แต่ไม่ใช่ต้นไม้พวกไม้เรานะคะ เป็นพวกไม้ใบอะค่ะ ไม้ใบไปผสมปุ๋ยผสมดินใหม่ เห็นไหมเนาะ เนี่ยจะเอาไอ้ตรงหน้าตรงนี้ออกก่อน โอเค มันก็จะประมาณอย่างนี้ มันก็จะประมาณเป็นประมาณขนาดนี้ แล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ย พอเราเอาอันนี้ออกใช่ไหม พอเราเอาตรงนี้ออกเสร็จ เราก็จะมาใส่ในกระถางตัวนี้ค่ะ พอเรามาใส่ในกระถางตัวเนี้ย เราค่อยมาเพิ่มดินของเราเข้าไปใหม่ ยังไม่มีใครตอบเลยว่าใครได้ยินกันชัดใช่ไหมคะ เห็นไหม เราก็จะมาย้ายอยู่ในนี้ ย้ายอยู่ในนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใหม่เราเลย ดินใหม่ที่เราผสม ดินใหม่ที่อุ๋มบอกของอุ๋มก็จะเป็นสูตรมีพีทมอส พีทมอสนะคะ อัตราส่วนเนี่ย พีทมอสจะมากกว่า เอาง่ายๆคือ พีทมอส 1 ส่วน แล้วก็ทุกอย่างตามด้วยครึ่งส่วนดีกว่า ง่ายๆนะคะ พีทมอส ปุ๋ยมูลไส้เดือน เพอร์ไลท์ ถ้ามีดินญี่ปุ่นให้ใส่ดินญี่ปุ่น ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็หินภูเขาไฟ สามารถใส่หินภูเขาไฟเบอร์ 00 อยากให้ใส่ไปนะคะ มันจะดี มันจะได้โปร่งหน่อย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนบอกไปแล้วเนาะ แต่ว่าเวอร์มิคูไลท์ไม่ใส่นะคะ อย่าไปใส่ เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นคนที่มือหนัก แล้วมันอุ้มน้ำ ถ้ายิ่งเราใส่เยอะมันไปอุ้มน้ำ มันทำให้พอมันอุ้มแล้วเรารดบ่อยๆมันก็เน่า มันก็แฉะ บางคนไม่เข้าใจ จะไปใส่ซะเยอะ ใส่ได้แต่ใส่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แต่อุ๋มไม่ใส่ละ ก็คือลด เพราะว่าจำนวนของต้นไม้อุ๋มเยอะ จะเห็นว่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินใหม่เข้าไป อันนี้คือการย้ายเอาต้นไม้เก่าของเรามาลงในกระถางใหม่ โดยที่ดินเก่ากับรากยังคงอยู่ เดี๋ยวถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวจะลงคลิปไว้ใน IGTV นะคะ ลองไปหาดู จะไม่ลบทิ้ง แต่บางตัวอาจจะมีลบทิ้งไปมั่ง ใครมาไม่ทันตัวดินปลูกตัวเนี้ยจะผสมน้ำไปด้วยในตอนปลูกเพื่อให้มันมีความชื้นในดินแต่ไม่แฉะ ให้ชื้นเฉยๆ พอชื้นนิดๆ แต่ไม่แฉะนะคะ แล้วก็การปลูกไม้อวบน้ำอ่ะไม่ว่าชนิดไหนอ่ะอย่าไปกดดินนะคะ ไม่ได้กดดินเหมือนไม้ใบนะคะ เป็นไม้อวบน้ำไม่ห้ามกดดินให้ทำการเคาะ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 จากอันนี้เราสามารถที่จะขยับ ให้มันตรงกับ ให้มันอยู่ตรงกลางได้ ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว แต่เราก็ใช้พวก เข้าไป เพื่อเป็นการให้ดินมันลงไปอยู่ ในข้างล่างหน่อย ให้มัน ตรงนี้ไปบางทีอาจจะเคาะๆก็ได้ อันนี้ไม่สะดวก เพราะว่า ไลฟ์ให้ดูก็เลยทำลำบากมาก ปกติจะเคาะ <laughs> หนักมาก มันก็จะเห็นว่า จะมีดินอยู่ประมาณขนาดนี้ใช่ไหมคะ เหลือที่ไว้โรยหน้ากระถางอีกประมาณ จะเห็นว่าเห็นไหมระยะห่างของต้นน่ะ ระยะห่างของต้นเนี่ย มันก็จะมีพื้นที่ในการโรยน้ำ เราสามารถที่จะโรยน้ำให้กับต้นไม้เราได้ บางคนถ้าไม่มีจริงๆแล้วกุหลาบหินเนี่ยอยากให้เอาดินญี่ปุ่นกับหินภูเขาไฟมาผสมกัน จะดีกว่า เพราะอะไร เพราะดินญี่ปุ่นเวลารดน้ำอ่ะมันแห้งง่ายก็จริง แต่ในตรงโคนของกุหลาบหินอ่ะมันจะไปแฉะตรงช่วงที่ระหว่างรดน้ำ และบางคนก็จะบอกว่าไม่โรยตรงหน้ากระถางได้ไหม ไม่แนะนำนะคะ ควรจะโรย เพราะอะไร เพราะเวลาเราให้น้ำไปเสร็จอ่ะ ดินอ่ะมันชื้นกว่าตัวหิน หินอ่ะมันช่วย มันทำให้หน้าดินอ่ะไม่กระจาย พอหน้าดินไม่กระจายมันก็จะไม่ไปขังตรงโคนตรงอะไรใช่ไหม มันจะทำให้ตรงโคนอ่ะมันไม่เน่าไม่แฉะ อย่างเงี้ยที่หลายๆคนที่หลายๆคนปลูกเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยอ่ะ อันนี้ไม่แนะนำ ที่สวนที่มันไม่เน่าแล้วยังคงดีอยู่ก็จะต้องเป็นมีหิน ทำไมถึงใช้ดินญี่ปุ่น ยอมเสียเวลายอมเสียเงินในการใช้ดินญี่ปุ่นเพื่ออะไร เพื่อดูความชื้น ถ้าคนที่เก่งแล้วก็ใช้ตัวอื่นได้ อย่างหินสีสีที่ใครทักมาถามอะค่ะ ไม่แนะนำเลย ตัวนั้นไม่ดี มันมีคราบเกลือ คราบเขาเรียกคราบอะไรอะ บอกไม่ถูก ที่คนเล่นไม้เล่นๆ ที่เห็นชอบใส่สีขาว สีแดง สีอะไรเงี้ย ไม่แนะนำนะคะ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องซื้อ ยอมซื้อที่วัสดุที่โรยหน้าดีหน่อย ของเราดีหน่อย ไม้เราก็จะอยู่นานหน่อย แต่ในที่นี้อุ่มจะใส่เฉพาะ โรยหน้าเฉพาะดินญี่ปุ่น เป็นตัวนี้ ดินญี่ปุ่นตัวนี้จะเป็นเบอร์ M ไซส์ M ของเราเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะแบบ เคาะ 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 เอาออกจะได้เห็นชัดๆ พอเราปลูกเสร็จอะ เราก็ไม่รดน้ำนะคะ ทิ้งไว้ก่อน ถามว่าให้น้ำอีกทีได้ตอนไหน จริงๆอะรากมันไม่ได้ขยับเยอะนะ แล้วก็ไม่มีปัญหา ให้น้ำอีกทีหนึ่งก็จริงๆนะ 2 วัน 3 วันก็ให้ได้ ถ้าเราเลี้ยงเป็นรู้วิธี แต่ว่าไม่ได้ให้หมด ให้แบบครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ไปก่อน กดไหลย้อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไหลเลย เห็นไหม ไม่เห็นแน่เลย เดี๋ยวเอาออกเนาะ จะได้เห็นวิธีการโรย เอาให้เห็นเห็นก่อน โอเค เราก็มาโรย ไม่ยากนะ ถ้าใครที่แบบปลูกเป็นแล้วก็รู้จักวัสดุ อันดับแรกเลยการเลี้ยงไม้อวบน้ำอะ บอกตรงๆเลยว่าควรจะไปรู้จักวัสดุปลูกของเขาก่อนว่าแต่ละชนิดเรียกว่าอะไร หาใน Google หาใน YouTube หลายๆคนเขาก็ลงไว้ให้ค่ะ ไปดูก่อนว่าวัสดุแต่ละตัวทำหน้าที่อะไร เราต้องหาเองก่อน เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเราควรใช้ตัวไหน ลองผิดลองถูกไป บางคนใช้ทรายก็ได้ แต่ว่าอุ่มไม่ได้ใช้ทราย สูตรใครก็สูตรมันอยู่ที่สถานที่และอากาศของแต่ละบ้าน เหมือนมันไม่ตรงอ่ะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นดินญี่ปุ่นชื่ออาคาดามะ ดามะนามะนี่แหละ <laughs> น่าจะเห็นเนาะ เสร็จแล้ว แต่ในตรงนี้ถือว่า เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ยหลายๆคนถามว่าพอย้ายมาอย่างเงี้ย ออกรับแดดได้เลยไหม ถ้าเป็นของอุ๋มจริงๆนะ อุ๋มก็รับนะ เอาไปรับ คือรับอยู่ชั้นบน แต่ว่าถ้าบางคนไม่แน่ใจไม่มั่นใจในสภาพอากาศของตัวเองก็พักไว้ในที่ มีแสงรำไร แดดยามเช้าก็ได้ค่ะ เป็นแดดยามเช้าไปก่อน ตัวนี้อุ่มได้แดดได้แสงทั้งวัน แต่พอถ้าเราจะพักไว้เราก็เลี้ยงแบบ Haworthia ไปก่อนก็ได้ เพื่อให้รากเขาปรับสภาพอีกทีหนึ่งกับดินใหม่ แล้วก็เวลาให้น้ำก็ช่วงแรกๆก็ หยอดเอา หยอดข้างๆเอา นี้ก่อน หยอดไปฝั่งนี้ก่อน หยอดไปแบบ หยอดพอหยอด <laughs> บอกไม่ถูก ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้ว อันนี้คือการย้ายเปลี่ยนกระถางใหม่ เปลี่ยน ดิน เปลี่ยนอะไรให้กับตัวนี้ ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว นี่คือวิธีการเปลี่ยน ดิน เปลี่ยน ย้ายกระถางโดยที่มีดินเก่า ย้ำว่าดินตัวนี้ เราปลูกเอง เราใช้เอง แล้วเราก็เปลี่ยนในของสวนเราเอง ถ้าได้มาจากสวน คือเธอเอาง่ายๆถ้าอุ๋มได้มาจากสวนใหม่อะสวนที่อุ๋มสั่งมาแล้วก็ส่งมาทั้งกระถางยังไงอุ๋มก็เปลี่ยนดินในสวนของอุ๋มอยู่ดีค่ะก็จะไม่ใช้เพราะว่าอุ๋มจะไม่เน้นขุยมะพร้าวในการปลูกไม้ของอุ๋มไม้อบน้ำบางคนอาจจะใช้ขุยมะพร้าวแต่อุ๋มไม่ได้ใช้แต่ก็มีบ้างอาจจะใช้ในกรณีที่เป็นไม้ที่ราคาที่ไม่แพงแล้วก็ อย่างเช่นกระถางละ3กระถางกระถางละ35 3กระถาง100หรือกระถางละ25อันนั้นก็ใช้ค่ะเพราะมันเป็นการ ลดต้นทุนอยู่แต่ถ้าเรามีไม้ที่ไม่เยอะผมก็จะใช้พีทมอสหรือบางคนอาจจะใช้ใบก้ามปูแต่ใบก้ามปูก็ควรจะหมักให้มันเชื้อรามันหายไปก่อนเพราะใบก้ามปูนี่ตัวเชื้อราเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้า ใบก้ามปูนี่มันเหมาะกับพวกไม้ใบพวกบอนสี ไปแล้วบางคนมาเดี๋ยวจะแปะ ลิงก์ไว้ในให้ในเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใน IGTV นะคะเดี๋ยวอุ๋มขอไปก่อน